ในที่สุดเราก็หา 460,000 Simoleon แรกได้อย่างยากลำบาก ใช้เวลาไปตั้ง 46 วันซิม เราเปิดร้านขายยา ล่าสุดได้เงินถึงวันละ 75,000 Simoleon แต่ยังไม่เคยทำเงินจากค่าบริการเลยแฮะ ดังนั้นเรามาลองเปิดโซนสอนปรุงยาเพิ่มเพื่อหา 500,000 สุดท้าย ก่อนที่จะสร้างบ้านต้นไม้แบบไม่ใช้ CC และลองใช้เฟอร์นิเจอร์จาก kit ใหม่ให้ครบ นี่เป็นครั้งแรกที่หาเงินล้านยากขนาดนี้ใน The Sims 4 ไปต่อกันค่ะ ตอนนี้ภาคเสริม Enchanted by Nature ออกแล้ว ขอขอบคุณทุกๆ support ผ่านการใช้โค้ด Cupcake Sim 65 ในช่อง promo code นะคะ ดิฉันก็จะลากเป็นห้องเรียนประมาณนี้ เรามาคิดราคาตามจำนวนชั่วโมงที่อยู่นานดีไหม ก็จะมีการตกแต่งประตูไปสู่ห้องเรียนด้วยการห้อยสมุนไพรค่ะ เป็นเชิงสัญลักษณ์อีกแล้ว มีบริการเพิ่มเติมด้วยการมีห้องน้ำให้ค่ะ ใครอยากอาบน้ำมาตรงนี้ได้เลย แล้วก็อาจจะวางตู้เย็นให้สามารถหยิบแซนด์วิชกินง่ายๆได้ดีกว่าไหมจะได้อยู่กันนานๆ แล้วก็จะปรับน้องเห็ดให้มาอยู่แบบนี้โอ้ไม่รู้ว่าด้านนอกเป็นเช่นไรนี่สิคะก็จะสังเกตว่ามีการขยายร้านออกไปเรื่อยๆ แน่นอนถ้าเราอยากจะทำเงินได้ทีละมากขึ้นมากขึ้น มันจะปราศจากการลงทุนไปไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทำหลังคาอันนี้เป็นสไตล์แบบโรงเพาะชำแบบเปิดโปร่งบ้างดีกว่าไหมคะ แต่เมื่อใส่เป็นหลังคาใสก็จะเห็นว่า mismatch อย่างมากเลยค่ะ ความสูงดิฉันก็จะกดเอาค่อยๆ ดันเขาลงมาแต่เดี๋ยวนี้เกมเรามีอัปเดตให้สามารถ paint หลังคาเป็นเนื้อใสๆได้แล้วค่ะ เช่นแบบนี้มันก็จะไม่รู้สึกแปลกๆอีกต่อไป เพราะว่ามันถูกทำให้ใสไปเลยไงคะนี่ เพื่อให้ smooth เข้ากันก็จะใส่ trim หลังคาเป็นแบบเดียวกันกับหลังคากระท่อมเลย ส่วนด้านหน้าก็ให้มีดอกไม้เล็กน้อยเพื่อความสดชื่นจะได้น่าเข้า มาที่กระดานสอนของ Business and Hobbies แล้วก็วางประมาณตรงนี้เลยค่ะ ให้อาจารย์สอนได้ แล้วก็ติด shower ไว้ให้สำหรับใครที่เข้าห้องน้ำไม่ทัน แล้วก็จะเปลี่ยนพื้นเป็นของภาค Foreign สีแดงไปเลย เรียบร้อยห้องน้ำสำหรับนักเรียนแพทย์แผนโบราณรุ่นหนึ่ง มาสู่ห้องทานข้าวกัน คือไม่อยากให้ไฟไหม้ดิฉันก็จะวางแค่ตู้เย็น1อัน แล้วก็มีการตกแต่งเล็กน้อย สิ่งนี้ใน base game cute มากขนมปังนอนในผ้าห่ม ฝั่งนี้ก็จะต้องเต็มไปด้วยตัวอย่างสมุนไพรแบบ random มากมาย feel จะเหมือนกำลังทายชื่อกันอยู่ และห้องเรียนทำยาลูกกลอนก็เสร็จแล้วค่ะ มีการบริการครบครันทานข้าวก็ได้อาบน้ำก็ได้นะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเคาน์เตอร์สแกนจ่ายประมาณนี้ โอเค เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมตื่นเต้นที่จะได้เงินเพิ่มจากส่วนนี้มาก แล้วก็มาที่การตั้งค่าธุรกิจคิดเป็นรายชั่วโมงไปเลย วันที่ 47 ตั้งแต่เริ่ม challenge วันศุกร์กับเงิน 460,000กำลังเตรียมอาหารไว้ให้พนักงานก่อนเปิดร้านค่ะ และพนักงานของเราป่วยอีกครั้งค่ะ เราก็จะให้ยารักษาทุกโรคดีมากเลยที่ให้ปุ๊บเขากินปั๊บเลยค่ะ แล้วก็หายเลยใช่ไหมตอนนี้พนักงานของเราทำยาได้แค่แบบเป็นขวดๆอย่างเงี้ยค่ะ จะต้อง build skill กันไปก่อนไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นอกจากนี้ที่ฉันเจอทางอ้อมที่จะสั่งให้ซิมทำยารัวๆได้ก็คือสั่งสลับโต๊ะซ้ายขวาไปมาทำไมคิดไม่ได้ตั้งแต่แรกนี่ค่ะพอเขาสลับกลับไปทำโต๊ะนี้ เราก็สลับกลับมาสั่งโต๊ะนี้นำหน้าอยู่19เสมอไปเลยเฮ้ยสินค้าเหมือนจะเต็ม shelf หมดแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยดิฉันคิดว่าควรจะทำน้ำยา Lucky Liquid รัวๆมายืนขายแบบ 300%มันได้เงินเร็วมาก หลังจากนั้นก็จะให้พนักงานมานอนพักค่ะ เพราะว่าจะต้องเต็มที่กับการสอนใช่ไหมนี่วันเสาร์แล้วเหรอเร็วมาก เข้าสู่วันที่ 48 ตั้งแต่เริ่ม challenge เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ยการปรุงยาหาเงินล้านเนี่ยและก่อนที่จะเปิดร้านก็ควรจะให้ทั้งคู่ดื่มน้ำยานี้ stop หยุดความต้องการดีไหมก็ให้เปลี่ยนเป็น look นี้ดีกว่าค่ะโอ้โหศาสตราจารย์เซเวรัสสเนปมากวันนี้วันเสาร์เวลา1 ทุ่มก็เปิดร้านกันเลยค่ะคลาสที่เราต้องสอนเป็นคลาสเชิงปฏิบัติค่ะจะต้องมีโต๊ะปรุงยาอย่างน้อย3โต๊ะแย่ละดิฉันทำห้องเล็กเกินไปนะคะเนี่ยจะต้องขยายไปอีกขยายอีกแล้วงั้นเหรอไม่รู้ว่าการขายของเป็นยังไงแต่ขอมาดูคลาสเรียนก่อนนะคะทุกคนคะมีเงิน 470,000 12,000 อย่างรวดเร็วค่ะปรุงยาสามารถรวยได้นะคะทุกคนแต่ทุกคนต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆตั้งแต่สอนยันขายหน้าบ้านแล้วก็วางขายในบ้านปั่นดาวให้ถึง4ดาวเป็นต้นไปใช้เวลาถึง49วันซิมค่ะกว่าจะเจอวิธีที่ร่ำรวยเงินอู้ฟู่อย่างมากจากการใช้ทักษะปรุงยา
การ เรา
538,000 คือไม่อยากจะเชื่อทุกคนคิดว่าเปิดร้านรอบนี้เราจะสรุปกำไรกันเท่าไหร่ถึงแม้ว่าพนักงานจะหน้าคว่ำแล้วดิฉันก็จำเป็นที่จะต้องโหดร้ายบังคับค่ะให้มันครบ23ชั่วโมงก่อนค่อยปิดทีเดียวไงตอนนี้ฝนตกหนักนะคะทุกคนต้องขออภัยถ้ามีเสียง background รบกวนดิฉันพยายามปิดม่านแล้วแต่แบบมันดังมากจริงถึงเวลาปิดร้านรอบนี้ได้เงินถึง 81,000 simoleon มามันจะต้องรวยอย่างรวดเร็วแน่นอนในเมื่อเราเจอทางกันแล้วใช่ไหมเรามาขยายห้องเรียนให้มันเป็นโรงเรียนสอนปรุงยาอย่างเหมาะสมกันค่ะและจากที่เห็นของของเราขายหมดเกือบทุกรอบเลยค่ะแปลว่าขยายก็ไม่แปลกอะไรนะคะมาเอาไปอีก2ล็อกดีกว่าไหมไฟตรงกลางก็อาจจะเป็นการซ้อนกับพืชแบบนี้ค่ะจะได้ดูมีของตกแต่งเยอะๆในพื้นที่ที่กว้างใหญ่นี้หน่อยวางกระจก feel vintage ลงไปแล้วก็ห้อยสมุนไพรเข้าไปด้วยเน้นวางของตกแต่งเยอะๆให้ซิมคิดว่าเราค่อนข้างลงทุนค่ะโอ้โหนี่พวกเราทำร้านกันใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่และดิฉันก็จะเพิ่มพื้นที่การเรียนเป็นทั้งหมด5โต๊ะประมาณนี้ค่ะก็จะยืนวนตำยากันรัวๆในห้องนี้กัน2คนผู้ชมจินตนาการไม่ออกว่าการปรุงยาหาเงินล้านยากแค่ไหนก็นี่คือวันที่51ตั้งแต่เริ่ม
แล้ว นี่ ถ้าคุณ
challenge เพิ่งจะมี 500,000 ค่ะแล้วดิฉันก็จะวางเขา cow plant รัวๆเลยค่ะให้เต็มเลยเราจะหาเงินกันได้มากขึ้นแค่ไหนถ้าจ้างคนที่เป็นตัวตึงในการปรุงยาของเมืองมาเป็นอาจารย์ให้บริษัทเราจ้างสำเร็จค่ะเราก็ได้พ่อค้าปรุงยาที่มีทักษะการปรุงยาไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันค่ะขอไปดูในการจัดการลูกน้องก่อนนี่ค่ะจ้างได้แล้วคุณทอสมีทักษะการปรุงยาถึงเลเวล10เยอะมากตอนนี้สินค้าเต็ม shelf ทั้งร้านแล้วค่ะมาพร้อมเปิดร้านละและเมื่อซิมเราตื่นแล้วก็ดื่มน้ำยาเพื่อความโชคดีก่อนเปิดร้านค่ะเฮงเฮงเฮงจากนั้นก็ดื่มน้ำยาล็อกความต้องการเข้าไปโอเคพร้อมจะ run ร้านแล้วค่ะแต่อย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไป run ร้านเรามาแปลงโฉมให้ซิมเราหายมอมแมมกันก่อนดีกว่าไหมคะเอาความมอมแมมออกไปให้หมดค่ะนี่ร่างกายสะอาดสดชื่นแล้วความเป็นแว่นนักปรุงยายังอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใส่ชุดนักผจญภัยที่ลุยมาจนมีเสื้อผ้าไม่ขาดแล้วแบบนี้ดูดีไหมใส่ขนตาล่างให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นและก็เรียบร้อยค่ะลุคพ่อค้าปรุงยาที่เพิ่งเปิดร้านแล้วก็กำลังจะไปสู่เงินล้านละหลังจากเปิดช่องเพลงเป็นฮิปฮอปแล้วก็เปิดร้านกันเลยค่ะดูซิว่าอาจารย์คนใหม่ของพวกเราจะทำงานเป็นยังไงบ้างส่วนคุณเดิร์กเป็นดาราดังควรจะทำอะไรที่เป็น center จุดศูนย์กลางอย่างเช่นร้องเพลงไหมแต่ต้องมีไมค์อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อไมค์ให้เลยแปลกๆไหมคะเปิดเพลงฮิปฮอปไปตั้งไมค์ร้องเพลงไปด้วยไม่เข้ากันเลยจ่ายเงินมาเข้าคลาสไม่ใช่จ่ายเงินมาดูคนร้องเพลงไม่เป็นใช่และซิมของเราก็ยืนขายของกันต่อไปคนมาแล้วคนซื้อของแบบรัวๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะเราถึงจุดที่ประสบความสำเร็จกันแล้วใช่ไหมในขณะเดียวกันพนักงานอีกท่านก็ทำหน้าที่เติมสต็อกของแบบนี้ค่ะเงินเรามันจะไม่รัวได้อย่างไรอาจารย์อีกท่านน่าจะไปพักแล้วนะคะฉะนั้นคุณท่านนี้จะต้องสลับมาสอนค่ะเพื่อให้คนเข้ารัวมากขึ้นธุรกิจการเรียนการสอนปรุงยานี่ขายดีขนาดนี้
อา
560,000 แล้วค่ะคือ 300,000 500,000 แรกยากมากหนืดมากแต่ตอนนี้ 500,000 จะไปสู่ 6 น่าจะง่ายค่ะเส้นทาง 500,000 ไปสู่ 1 ล้านของเราน่าจะราบรื่นมากขึ้นแล้วนะยาหน้าบ้านขายหมดแล้วค่ะซิมดิฉันว่างแล้วฉะนั้นจงไปครับยาเติมสต็อกค่ะทำหน้าที่ด่วนๆเลยเพื่อเพิ่มเงินเข้าไปอีกพนักงานอีกท่านก็จะต้องมาเสนอสอนส่วนตัวแล้วค่ะ
และ
480 และตอนนี้เราก็ได้เงินทะลุ 600,000 แล้วค่ะ โมเดลนี้ work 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 ถ้าทุกคนสังเกตดีๆจะเห็นว่าของขายบริเวณนี้ออกเร็วมาก ต้องขอบคุณพนักงานเลยที่ดึงความสนใจมาช่วงหลังร้านอ่ะ คุณพนักงานคุณมีสิทธิ์งีบได้แค่นี้ค่ะ ไม่ไหวแล้วต้องให้เขาตื่นขึ้นมาแล้วค่ะมา ต้องให้เขามาสอนต่อเพราะว่าเป็นรายได้หลักในการทำให้คนมารุมของเราเลย เฮ้ยนี่คือเป้าหมายของเราเลยอยากได้กำไรวันละ 100,000 simoleon นะเราทำได้แล้วลูกค้าถูกอกถูกใจถึงขั้นให้ทิป
คือ
16,000อะค่ะโอ้โห และในเมื่อซิมเรายังสบายดีฉันก็จะ run ร้านต่อเลยค่ะ รีบค่ะรีบ วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วสำหรับวันนี้ซิมเราก็จะสอนคลาสส่วนตัวบ้างค่ะ จะได้เงินเยอะๆ 133,000 เสียเงินรัวมากอะแต่ก่อนหายากเหลือเกิน
6
บทจะหาง่ายก็รัวเลยแต่ทำธุรกิจปรุงยามานี่คือเสียเงินที่รัวที่สุดโอ้โหแม้ว่าจะมีเงินมากมาย
ตั้ง แมว
แต่ว่าตอนนี้เปิดร้านต่อกัน2รอบซิมเราบ่ไหวแล้วจ้าหน้าคว่ำไปแล้วเกือบจะมี
เกือบ
660,000 แล้วค่ะโอ้โหพนักงานก็ทำงานกันขยันขันแข็งมากเดี๋ยวดิฉันให้พนักงานพักสักครู่ต้องขอบคุณพนักงานที่ขยันร้องเพลงเหลือเกินเรียกลูกค้าได้ดีมากดิฉันก็จะย้ายสต็อกของมาด้านหน้าร้านมากขึ้นนะคะซิมจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแบบนี้ตอนนี้ดีใจมากที่เจอ flow เงินรัวขนาดนี้คือแรกๆมันหนืดจนเกือบจะถอดใจแล้วอะค่ะที่จริงถอดใจไปแล้วแหละคือกะจะปิดคลิปไปแล้วอะว่าทุกคนทำไม่สำเร็จอะซิมแก่ชราแล้วแต่ยังไม่มีเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอซิมดิฉันทำเสร็จใช่ไหมฉันก็ต้องรีบเอามาวางอะระหว่างที่เปิดร้านปุ๊บแบบนี้โอ้โหคนซื้อของรัวมาก 687,000 รอบนี้ปิดร้านแบบได้เงิน 700,000 ถ้วนพอดีค่ะกำไร 92,000 น้อยลงนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญคือเรามี 700,000 แรกจากการเปิดร้านขายยาแล้วนะคะรอบนี้เราก็มาพักกันประมาณ5ชั่วโมงค่อยเปิดร้านกันใหม่ค่ะตื่นเต้นถูมือเลยภายในวัน2วันนี้เราจะต้องมี1ล้านแน่เลยลุยกันต่อค่ะใกล้ขนาดนี้สต็อกของวันเสาร์เปิดร้านวันอาทิตย์กันดูซิจะมี 900,000 แรกหรือเปล่าเสร็จแล้วในกระเป๋านี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราเองค่ะที่จะต้องลากมาสต็อกไปเลยแล้วก็จะสลับ craft ของให้มันหลากหลายค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอวางกระจายหลากหลายแล้วซิมซื้อเร็วขึ้นแฮะใครมีของในกระเป๋าปุ๊บลากมาวางให้เต็มตรงไหนยังไม่เต็มบ้างอย่างเงี้ยคือมันนะโหพนักงานเราได้ skill ปรุงยาเต็ม10แล้วค่ะจากการเปิดร้านนะไม่ทราบว่า shelf ด้านหลังนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยค่ะลูกค้าไม่ค่อยเดินมาฉะนั้นตรงนี้ให้เป็นฟลอร์ของการร้องเพลงเต็มๆไปเลยก็ได้นะและเราก็ใช้เงินลงทุนไปเยอะพอสมควรทำให้ตอนนี้กลับมาเหลือเงิน 670,000 ไม่เป็นไรเข้าสู่ day 56 แล้วค่ะดูซิว่าภายในวันนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่ของขายหน้าบ้านพร้อมตั้งราคา 300% เปิดร้านดูซิเงินจะรัวแค่ไหนร้านเราเป็นร้าน5ดาวแล้วค่ะตอนนี้และในเมื่อร้านเราได้5ดาวแล้วก็หยุดก่อนเลยค่ะเราเอา point มาซื้อให้คนเดินเข้าร้านเราเยอะๆกลับมามี 700,000 และมากกว่านั้นแล้วค่ะตอนนี้โอ้โห 707,000 อย่างรวดเร็วจากนี้เนื่องจากร้านเราเป็นระดับ5ดาวแล้วนะคะดิฉันก็จะลองเพิ่มเปอร์เซ็นต์กำไรดูค่ะดูซิว่าเราจะสำเร็จ
นอก
challenge ง่ายขึ้นหรือเปล่าตอนนี้มี
ตอน
724,000 อย่างรวดโอ้โหเงินรัวมากฝั่งที่เป็นอาจารย์ก็สอนต่อไปมีเงินทุกทางส่วนพวกเราก็ยืนขายหน้าบ้านกันต่อไปคลาสพวกเราจ่ายเป็นรายชั่วโมงมีนักเรียนเยอะขนาดนี้มีหน้าเงินเรารัวแบบหนาปึ้งไม่มั่นใจเลยว่าทำธุรกิจอย่างอื่นเงินจะรัวขนาดนี้หรือเปล่า
ปึ๊ก
810,000 แล้วนะคะนี่เราขายสินค้ากันหมดเกลี้ยงแล้วนะคะหมดเกลี้ยงร้านเลยนี่เราไม่มีของขายแล้วนะคะเพราะว่าซิมดิฉันทำบ่ไหวแล้วโอ้
ตอน โอ
my god ทะลุเป้าเปิดร้านรอบนี้ได้กำไรถึง 152,000 ไม่เคยได้มาก่อนเลยแล้วก็กระบวนการเดิมเลยนะคะก็ให้ซิมรัวสต็อกของเลยค่ะก็จะใช้เวลาประมาณ1วันเต็มรอบนี้จะเห็นว่าเน้นของมูลค่าสูงอย่างเข่าคาวแพลนเราจะต้องทะลุ1ล้านได้แน่ๆมาเข้าสู่ 59 วันซิมตั้งแต่เริ่ม
แล้ว
challenge นี่จะเป็นการเปิดร้านครั้งสุดท้ายก่อนที่จะบรรลุเงินล้านหรือเปล่า ตอนนี้ 888,000 เงินรัวขนาดนี้เลยเหรอเราใกล้จะมี
เรา
900,000 แรกกันแล้วค่ะ ไม่มีใครซื้อยาหน้าบ้านเราเลยทุกคนไปเรียนหมดเลยค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะคะมี
ค่ะ
903,000 แล้วอีกเพียง 70,000 ก็จะสำเร็จ challenge เงินสด 1 ล้านในบัญชีค่ะของฝั่งนี้ขายหมดแล้วโดยเฉพาะเข่าคาวแพลนเราไปสต็อกของเพิ่มกันดีกว่าค่ะมาร้านต้องปิดเร็วๆนี้เฮ้ยอีกเพียง
ของ
50,000 ขอให้ได้ก่อนไม่ได้เหรอจะสำเร็จ challenge อยู่แล้วเนี่ยไม่ทันค่ะโดนบังคับปิดร้านเสียแล้วได้กำไรถึง 156,000 โอ้โหหลังๆกำไรฟูมากลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะรออันแรกซิว่าเพียงการเปิดคลาสสอนแล้วก็มีของเหลือในร้านอยู่เพียงเท่านี้จะทำให้เราถึง
ลุย ดู
1 ล้าน simoleon ได้ไหมเพราะว่าซิมเราตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะเข้าสู่วันที่
ค่ะ
60 ตั้งแต่เริ่ม challenge มีโอกาสสูงมากที่วันนี้จะเป็นวันที่เราทำสำเร็จค่ะแต่ว่าเล่นกันมานานเหมือนกันนะ60 วันซิมเงินรัวมากใกล้เหลือเกินฉะนั้นซิมดิฉันก็เลยมาเสนอขายคอร์สส่วนตัวให้คุณยายราคาแพงค่ะเพียง
อีก
5,000 simoleon ค่ะใกล้อย่างมากลุ้นๆไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าจะสำเร็จได้ด้วยโมเดลนี้อีกเพียง 3,000 simoleon แล้วเราก็มี
และ
1 ล้าน simoleon ในบัญชี Scenario completed ค่ะใช้เวลาไปทั้งสิ้น
ค่ะ
60 วันซิมนะคะแต่ที่โชว์ว่า 12 วันซิมตรงนี้เพราะว่าดิฉันเพิ่งจะมาแทรก scenario ตอนที่เราเล่นกันไปได้ครึ่งทางค่ะปัจจัยแรกที่ทำให้สำเร็จเลยคือจะต้องมีมุม
ปัจ
entertain ลูกค้าค่ะนอกจากนี้สำคัญมากคือต้องมีพนักงานสอนอย่างน้อย1ท่านค่ะในระหว่างที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
run ไปซิมเราต้องคอยมาเติมสต็อกของด้วยการ craft ยาเรื่อยๆทั้งหมดนี้ก็จะรวมกันเป็นหลักสูตรเสร็จสมบูรณ์ของการหาเงินล้านด้วยการปรุงยาในเกม
ทั้งหมด
The Sims 4 ค่ะไปลองเล่นกันดูนะคะ
เอาล่ะเมื่อมีเงิน1ล้าน simoleon แล้วก็ถูมือกันค่ะแบบนี้เราจะสามารถทำบ้านต้นไม้อย่างที่อยู่ในจินตนาการได้ละ
แต่ดิฉันก็ไม่ห่วงเรื่องที่นอนที่ใช้ชีวิตมากนะคะเนื่องจากว่าเรามีครัวแล้วก็ห้องนอนตรงร้านค้าของเราด้วยสารภาพตามตรงว่ากะจะเล่นเป็น
ด้วยอ่ะ
challenge ตอนเดียวจบด้วยซ้ำตอนเดียวจบแบบใดตอนเดียวจบช่วงไหนจะไม่ทำอะไร
อาจ
advance มากนะคะในการสร้างรอบนี้เนื่องจากว่าณตอนนี้ Tool Mod มันพังอยู่ค่ะทุกคนโดยส่วนตัวชอบบรรยากาศบ้านต้นไม้ประมาณนี้ฉะนั้นต้นไม้ที่เหมาะก็จะเป็นของ outdoor retreat ค่ะสิ่งแรกที่ทำเมื่อมีเงินล้านแล้วก็คือซื้อน้ำตกมูลค่า
ค่ะ
10,000 simoleon ค่ะดิฉันก็จะวางประมาณมุมนี้นะคะอยากจะสร้างบ้านต้นไม้ที่มองลงมาเห็นน้ำตกพอดีเลยดูใน
มา เมื่อ
Leaf Mode ก็สวยงามน่าอยู่มากที่จริงถ้าเป็นต้นไม้ที่บักไม่จำเป็นต้องสร้างใต้ดินก็ได้นะคะวางข้างบนก็ได้ไม่ขัดขวางการใช้งานต้องการให้เขาดูใหญ่
อัน ดิฉัน
majestic แล้วก็ค่อยมีบ้านของเราห้อยติ่งอยู่บนนั้นน่ะตอนนี้
ตอน
detail น้ำตกเราหายไปนะคะเดี๋ยวดิฉันค่อยวางทับคืนเดี๋ยวขอสร้างบ้านก่อนกระบวนการสร้างบ้านก็จะเริ่มจากการทำช่อง1บล็อกนี้ก่อนค่ะวางขึ้นไปแบบทุบผนังทุบทุกอย่างไปให้หมดเลยค่ะเหลือไว้แค่ชั้นเปล่าๆฉันก็จะยกความสูงเขาขึ้นประมาณไหนดีถึงจะดูเหนือธรรมชาติประมาณนี้ไหมดูซิว่าเราจะสามารถทำระเบียง
ค่ะ นี้ เปล่า
overlooking น้ำตกหรือว่ามองดูน้ำตกได้ไหมก็จะลองขยับต้นไม้มาที่ระยะที่ต้องการเขาก็จะแทรกกันอยู่แบบนี้เนี่ยแหละที่ต้องการเลยเมื่อกะระยะแบบนี้ก็รู้สึกว่าถ้าทำเป็นวงกลมล้อมรอบต้นไปเลยน่าจะสวยดีนะคะฉะนั้นก็จะขยับต้นไม้ออกไปอีกมองระยะจากมุมบนแล้วก็ลากเขามาให้ดูเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แต่อยู่คนละระยะค่ะอยากจะให้ดูเป็นระยะที่ห่างกันเพียงบันได
และ ค่ะ
2-3 ขั้นตัวอย่างเช่นการวางบันไดไม้
ยก
base game ง่ายๆลงไปแล้วก็ลากยาวลงมาแบบนี้นี่มันก็จะเป็นภาพบ้านต้นไม้ซับซ้อนหน่อยประมาณนี้อันนี้เป็นการ test
คร่าวๆนะคะดิฉันก็จะลองเอา trim ของ base game มาจัดการกับขอบไม้ให้เรียบร้อย ยกตัวอย่างชึบนอกจากนี้ดิฉันลองวางบันไดแล้วรู้สึกว่าการปีนจากระดับล่างมาสู่ชั้นนี้เลยเนี่ยมันสูงเกินไปค่ะฉะนั้นเรามาทำลดหลั่นความสูงลงมาอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ดีไหมแล้วก็ได้ทำชั้นพักแบบนี้เพื่อเป็นการเชื่อมต่อบันไดจะได้ไม่รู้สึกว่ามันสูงจนเกินไปแล้วก็เชื่อมจากชั้นล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้มันก็จะดูไม่ปีนสูงจนเกินไปใช่ไหมคะโอเคค่ะพอเปลี่ยนทุกอย่างเป็นสีเข้ากันแล้วก็ดูดีขึ้นเยอะเลยใช้พื้นไม้ของ
ค่ะ แล้ว โอ ก็จะใช้
base game แบบนี้น่าจะเข้ากันนะทางขึ้นบันไดตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้จาก
นะ
Jungle Adventure ค่ะและมุมนี้ก็เหมาะมากที่จะนั่งจิบชาหรือไม่ก็ทานข้าวกลางแสงเทียน
และ
ก็จะใช้เก้าอี้จากภาค Forest ประมาณ 2 ตัวแบบนี้
อู้
เป็นมุมที่โรแมนติก next ต่อมาเรื่องที่ยากคือเราจะทำพื้นที่อยู่อาศัยอย่างไรเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยว
คือดิฉันจำเป็นต้องเปลี่ยนระเบียงฝั่งนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนค่ะ เพราะว่าอันก่อนหน้ามันทำให้วางบ้านไม่ได้อะจากนี้รู้สึกว่าการมีราวจับเนี่ยมันรกเกินไปไหม
นอก
ถ้าเราไม่มีมันจะโล่งกว่าหรือเปล่า ก็เลยจะใช้เทคนิคลับขอบให้มนเอาค่ะแบบนี้ พอวางพื้นที่ครึ่งวงกลมลงไปแล้วก็ทุบพื้นเหลี่ยมตรงนี้ออกไป แล้วก็ดูด detail ขอบมาวางตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นขอบมนอย่างที่ต้องการละ หลังจากนั้นก็มาทำบ้านทรงวงกลมฝั่งนี้กันดิฉันก็ไม่มั่นใจนะคะว่าจะเป็นวงกลมที่ใหญ่เกินไปไหม
ดิฉัน
แต่ว่าเมื่อสักครู่ลองทำไซส์เล็กแล้วมันเล็กเกินไปน่าจะทำตามจินตนาการไม่ได้นะคะ
ไป
เนื่องจากไม่สามารถวาดระเบียงเป็นวงกลมได้อะขอลองทดสอบดูก่อนนะคะ
เดี๋ยว
ว่าถ้าเป็นบ้านต้นไม้โดยที่เป็น2ชั้นทรงกลมแบบนี้มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าดิฉันก็จะเอาต้นไม้จากมุมนี้ออกไปก่อนนะคะเพื่อให้เรามองการสร้างได้ง่ายกว่านี้
ดิฉัน
และเมื่อพวกเราตกลงปรงใจกับโครงสร้างบ้านนี้แล้วเราก็จะขยับต้นไม้เข้ามาดูซิwork
และ ดู
แบบนี้เลยค่ะที่ต้องการจะได้เป็นโครงสร้างประมาณนี้แล้วก็จะเอาเสาไม้ค้ำยันด้านล่างค่ะพื้นที่ทานข้าวตรงนี้ก็นั่งได้สบายมากไปต่อกัน
ก็จะ ฟึบ ตัดภาพมาลองผิดลองถูกก็ได้ใช้หลังคาของ Island Living เพื่อให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาติ แล้วก็ให้มีหญ้าขึ้นตรงมุมนิดก่อนที่จะใช้ผนังสีใสจาก
นิด
base game ทาด้านนี้ให้เป็นกึ่งโมเดิร์นนิดๆ
แล้วเราค่อยมาคิดกันว่าจะผสมผสานกับแนว Magical ยังไงดี ตอนนี้บ้านดูมีแค่สีเดียว ฉะนั้นเราก็จะทำให้มีสีป๊อปขึ้นมาด้วยการเอาไอวี่ที่มีดอกไม้สีม่วงอันนี้วางเข้าไปเหนือประตู แล้วก็มาดูค่ะว่ามีอะไรจากภาค Enchanted by Nature ที่เรายังไม่เคยลองหยิบมาตกแต่งกันบ้างเถาไอวี่ขนาดใหญ่ถ้าห้อยจากใต้หลังคาก็น่าจะดูดีนะคะ ฉะนั้นดิฉันก็จะค่อยๆทำชิดหลังคาแบบนี้ พยายามวางให้ดูเหมือนมาจากคนละพุ่มจะได้ดูไม่เหมือนกันจนเกินไปแล้วก็บุกป่าฝ่าดงมาทำการวางมุมนี้ด้วย
แล้ว
สิ่งต่อมาคือหน้าต่างก็จะเห็นว่าเราไม่ได้มี option มากมาย เนื่องจากว่าบางอันวางบนผนังโค้งไม่ได้เลยค่ะสิ่งที่เราวางได้ก็จะมีอันนี้แต่สีไม่ถูกต้องแฮะก็จะต้องเป็นสีนี้
ค่ะ
แล้วก็จะวางแบบเดียวกันนี้ด้านบน 2 อันเป็นตาไปเลย แล้วก็จะดูดประตูแบบเดียวกันไปวางชั้น 2 ที่มุมนี้ เพราะว่าใน base game เรามีระเบียงไม้ที่เข้ากันได้แบบนี้ นอกจากนี้อยากมีกระถางดอกไม้ตกแต่งก็จะใช้ของภาค Werewolf ไม่น่าเชื่อนะคะว่าโอ้โหเข้ากันได้ดีเลย ก็จะเอาสิ่งนี้จาก Get Together มาประยุกต์ด้วยการขยายขนาด แล้วก็วางไว้เสมือนเขากำลังค้ำหลังคาอยู่ค่ะปกติเวลาสร้างบ้านสไตล์นี้จะปวดหัวกับหลังคามาก
ปกติ
แต่ว่าใน Enchanted by Nature เขามีสิ่งนี้ค่ะน่ารักกระปุกกระปิก แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกอันเพื่อหันก้นออกมาประกบกันค่ะ แล้วก็จะเอาพุ่มหญ้าจากภาคเดียวกันมาวางเก็บตกรอบๆถ้าเราวางดอกไม้ตกแต่งตรงกระจกแบบนี้น่าจะสวยมากทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ
แล้ว โอ้
เนื่องจากว่าตอนกลางคืนเขาจะส่องแสงขึ้นมาแบบนี้ด้วย ก็จะเป็นการวางสุ่มไปเลยค่ะประมาณเท่านี้ก็ดูเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมระหว่างความ
อู้
modern และก็ magical กลางป่า โอเคค่ะ และการตกแต่งภายนอกก็น่าจะเสร็จแล้ว เรามาดูตรงระเบียงรับลมนี้กัน แน่นอนถ้าวิวดีขนาดนี้ห้องนั่งเล่นของเราก็จะต้องอยู่ outdoor ค่ะ ดิฉันก็จะวางประมาณนี้ ก็จะเลือกโซฟาที่ดูสบายๆจาก Refine Living Room แบบนี้ แต่จะเลือกใช้โต๊ะไม้ของ Host Ranch ค่ะ เพราะว่าสีเข้ากันมากกว่า วิวดีมากก็จะเป็นมุมรับลมประมาณนี้ กล่องพ่อค้าปรุงยาจาก Enchanted by Nature หรอทำไมเราไม่เคยเห็น สวยงามมาก ส่วนนี้คือ detail อุปกรณ์การเรียน โอ้โห เราไม่เคยใช้กันเลยนะเนี่ย นี่มันดีกว่า CC ซะอีกไม่เคยหยิบใช้ได้อย่างไร แล้วก็จะดูดเอาเทียนกลิ่นมะนาวอันนี้ไล่ยุงได้ด้วยวางตรงนี้เลยค่ะ ไฟจาก Life and Death อันนี้ดู antique สุด ถ้าติดอยู่ด้านหน้าจะดูดีไหมโอเคก็ค่อนข้างพึงพอใจกับภายนอกละ จะไม่วางของเยอะนะคะ จะเน้นวิวธรรมชาติ ด้านล่างตรงนี้ก็อาจจะมีโต๊ะจิบชาจาก Cottage Living จริงๆ
จริง
คือภาค Cottage Living เหมาะกับธีมนี้มากและสิ่งที่เหมาะกับบรรยากาศนี้ก็คือบ้านนกค่ะ
และ
ถ้ามีนกมาโบยบินแถวนี้น่าจะดูดีก็มาเริ่มตกแต่งภายในกันค่ะ
แล้ว
อันดับแรกทุบผนังออกก่อนประตูอันนี้สู่ห้องหน้าต่างใสดูวิวน้ำตกของเรากระจกใสนี้ได้วิวน้ำตกดีมาก
วาง ห้อง
เรามาทำเป็นห้องนอนกันดีกว่าค่ะเราก็จะติดม่านให้ทางเข้าประตูห้องนี้แบบนี้ก็จะทาเป็นผนังไม้จากภาค
เรา แล้ว
Foreign ทั้งห้องเลยที่ดูนุ่มและวางได้พอดีก็จะเป็นของ
เตียง
Host Ranch อันนี้ค่ะเราก็อาจจะจับคู่ให้เป็นสีฟ้าพร้อมกับม่านแบบนี้ก็ตกแต่งหัวเตียงด้วยภาพดอกไม้แห้ง
เรา แล้ว
ฝั่งนี้อาจจะมีชั้นหนังสือแต่งด้วยแจกันดอกไม้จาก
ตก
Artist Studio แล้วก็พอแล้วค่ะ ห้องนี้จุดสำคัญมันอยู่ที่วิวก็เลยไม่อยากวางอะไรมากห้องนอนดูวิวอ่านหนังสือของเราก็จะเสร็จแล้วเรื่องต้นไม้ตกแต่ง
และ เรื่อง
sleek bathroom คือที่1ไหมวางประมาณตรงนี้สำหรับหน้าหนาวก็จะต้องมีเตาผิงสักเล็กน้อยก็วางตรงนี้เข้ามุมได้พอดีเป๊ะให้โซฟาของ
สำ
Refine Living Room ก็ดูสะท้อนความเป็นคนมีเงินล้านดีค่ะผิงไฟฟังวิทยุคลาสสิกขนาดพรมลงแล้ววางหน้าโซฟาให้ดูอบอุ่นเล็กน้อยก็มีโคมไฟเก๋ๆด้านข้างแบบนี้ท้ายด้วยหนังสือสักกองก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะมุมหน้าเตาผิงเพลงแจ๊สผิงไฟอ่านหนังสือตรงนี้ก็อาจจะเป็นตู้เย็นธรรมดาแล้วก็ที่ชงโกโก้เรียบร้อยมาในห้องนี้เป็นห้องทำงานอดิเรกก็จะวางหน้าต่างใสดูวิวป่าแบบนี้เลยค่ะเซตโต๊ะทำงานของภาค
นั่ง ลด แล้ว ปิด เปิด ครบ เขา วาง
Fairy ประมาณนี้ Nature Press เอาไว้ทำดอกไม้แห้งประดับผนังสิ่งนี้ซิมเราไม่เคยทำเลยค่ะ story ความดอกไม้แห้งก็คือจะต้องมีกระถางด้านหลังปลูกดอกไม้แล้วก็เอาดอกไม้มาวางข้างใน
นี้ สร้าง นี้ อันนี้ด้วย
showcase ผลงานที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ตากดอกไม้แห้งฝั่งนี้เพิ่มเติมฝั่งนี้ว่างก็ตากดอกไม้ให้เต็มไปเลยค่ะห้องทำงานอดิเรกทำดอกไม้แห้งก็จะเสร็จแล้วก็จะเปิดออกมาแล้วก็ทำการค่อยๆโรยดอกไม้แห้งลงไปแล้วก็ทับแบบนี้ดูเป็นงานอดิเรกที่ผ่อนคลายมากชั้น1ก็จะเสร็จแล้วค่ะครบทุกฟังก์ชันขึ้นไปดูชั้น2กัน 2ก็จะให้เป็น
ผนัง ห้อง เขา วิ และ ชั้น
feel lab ค้นคว้าสมุนไพรลับเต็มไปด้วยเอกสารแล้วก็สมุนไพรแปลกๆเหมือนแอบปลูกแอบค้นคว้าอยู่คนเดียวจะเป็นการวางต้นไม้
ฟิล ก็
outdoor ทั้งห้องเลยนะคะการสร้าง
เสมือน
story พ่อค้ายาลึกลับที่จะปิดท้ายด้วยชั้นหนังสือที่เข้ามุมได้พอดิบพอดีจาก
ก่อน
Book Nook Kit ค่ะชั้น2สไตล์มี
และ
story ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะจะเสร็จสมบูรณ์ดิฉันก็ได้เพิ่มห้องตรงทางขึ้นตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มี
ก่อน
kit ใหม่ออกอีกแล้วค่ะ kit ที่เอาไว้สร้างห้อง
เป็น
mudroom ซึ่งก็คือห้องที่เอาไว้ถอดรองเท้าบูทสกปรกสกปรกหลังจากทำสวนมาทั้งวันตรงฐานเราก็จะใช้โคนไม้
และ
debug อันนี้
รองและเราก็มาลากพื้นที่ห้องเป็นสี่เหลี่ยมก็เหมาะเจาะนะคะที่ห้องจะอยู่ตรงนี้คือเราถอดรองเท้าล้างตัวอะไรก่อนที่จะขึ้นไปห้องโซนนี้ต้องขอบคุณ
และ มัน ก็
EA ที่ให้โค้ดภาคเสริมนี้มาลองเล่นให้ทุกคนดูกันค่ะเนื่องจากว่าเป็นอาคารสี่เหลี่ยมก็จะใช้หลังคาแบบนี้จะเว้นว่างให้ตรงนี้เป็นหลังคาใสเสริมความเป็นสไตล์ฟาร์มก็จะวาง
ค่ะ ใส
detail นี้จาก Cottage Living แล้วก็อาจจะ add เถาไอวี่เข้าไปก็จะพยายามตกแต่งให้เขาดูรกมากกว่าหรือเท่ากับด้านบนแบบนี้ดิฉันก็จะเอาบานหน้าต่างของ
ไป ไปเลย
Horse Ranch มาตกแต่งตรงขอบเพิ่มให้ดูเป็นฟาร์มเฮาส์ยิ่งขึ้นฝั่งนี้ก็จะเลื้อยด้วยดอกไม้แทนค่ะเพราะว่าพอวางเถาไอวี่ปุ๊บซิมบอกว่าเข้าไม่ได้เฉยเลยก็จะมีผนังมาให้ด้วยนะคะมาลองดูกันซิว่าเป็นแบบใดอ๋อก็จะเป็นแบบนี้หรือไม่ก็เป็นสีขาวแบบนี้ผนังแอบเป็นห้องถอดรองเท้าที่ติด
ฝั่ง เขา หรือ ผนัง
glam หน่อยนะคะเนี่ยพื้นที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบนี้ดิฉันก็จะทำการแบ่งส่วนนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะเพราะว่าดิฉันลืมไปเลยว่าเรายังไม่มีห้องอาบน้ำให้ซิมเลยแม้ว่าจะเป็นห้องถอดรองเท้าบูทสไตล์ฟาร์มแต่
และ นี้
texture เขาดูค่อนข้างจะสมัยใหม่นะคะเนี่ยแล้วเขาก็จะมีตู้เก็บรองเท้าเข้าเซ็ตเข้าสีแบบนี้เราก็ขอลองดีไซน์ในแบบที่เหมาะกับพื้นที่เราแล้วกันเนาะความสมจริงมีแว่นมีกุญแจมีจดหมายและของที่มาส่งที่ยังไม่เปิดข้างกันก็อาจจะเป็นตู้ทึบแบบนี้ใต้เก้าอี้ก็สามารถใส่
และ แต่ เน้น ข้างๆ
detail รองเท้าที่เพิ่งถอดประมาณนี้ได้
โอ้
ภาพตกแต่งผนังดีงามมากจริงมากก็จะมีกระเป๋ามาให้ด้วยต่อด้วยที่ห้อยเสื้อโค้ทเจอร์ค่อนข้าง
สม ต่อ เฟอร์นิ
cute ก็อาจจะเป็นโต๊ะเก็บผ้าที่ใช้แล้วแบบนี้เราก็อาจจะต้องซ้อนราวกันแบบนี้นี่คืออะไรคะเนี่ยตะกร้าผ้าเพิ่ม detail สามารถวางด้านบนอย่างนี้ได้เลยนี่เราก็จะมี
นี่
option เพิ่มสำหรับสร้าง hallway ทางเข้าแล้วว่าอาจจะเอาไว้ใช้คู่กันกับ
ก็
everyday clutter เช่นแบบเมื่อเอามา
เนี้ย
mix กันกับ everyday clutter ก็สามารถเป็นห้องทางเข้าที่ดูพรุงพรังก็ได้แล้วแต่สไตล์เลยพื้นห้องน้ำก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพื้นนี้จาก
พื้น
base game เข้ากันพอดีเลยก็จะเอาความดอกไม้เลื้อยเข้ามาข้างในด้วย
แล้ว Creator
Kit ที่ออกปีนี้ดูใช้ด้วยกันได้หมดเลยเข้ากับ
มัน
sleek bathroom อย่างดีงามเลยนะคะเนี่ยและห้องอาบน้ำของเราก็ใช้งานได้เสร็จแล้ว
และ
นอกจากนี้ EA ก็ได้จัดกิจกรรม Giveaway หากคุณผู้ชมสนใจร่วมกิจกรรมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าร่วมกิจกรรมรับ kit เสริม kit นี้ เดี๋ยวจะทำการประกาศผลใน Community Tab ในวันจันทร์ที่ 25 เวลา 5 โมงเย็นนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะพื้นที่นี้เพิ่มฟังก์ชันให้บ้านต้นไม้ของเราแล้วก็น่ารักมากเดี๋ยวนะคะที่ฉันรู้สึกว่าด้านหน้ามันว่างเปล่าไปหน่อยไหมท้ายก็เลยลองเอากระถางมาปลูกดอกไม้ก็ดูสดชื่นดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยว สุด
เพราะว่าดูเป็นดอกสีม่วงเดียวกันกับที่เราปลูกรอบๆบ้านด้วยหน้าบ้านก็วางกระถางแบบเดียวกันไปเลย
หน้า
ก็จะได้ข้อสรุปว่าซีรีส์ไหนไม่เรียงหินแปลว่ายังลำบากไม่พอค่ะ
ก็
และบ้านต้นไม้กึ่งโมเดิร์นของเราก็จะเสร็จจริงๆแล้วค่ะท้ายตาม
และ ปิด
request ให้ขุนเหลี่ยมมีครอบครัวซิมที่ปั้นโดยคุณปลายฝนไม่มั่นใจออกเสียงถูกไหมขออภัยด้วยนะคะซิมสวยมากดิฉันไม่สามารถจริงๆมี่มาถึงปุ๊บโดดน้ำตกปั๊บลูกหนูอย่ามุดพงหญ้าแบบนั้นใจไม่ค่อยดีเลยมันขึ้นทางไหนคะเนี่ยไม่รีรอค่ะจีบเลยเฮ้ยเหมือนจะจีบติดหาเงินมาตลอดหลายตอนในที่สุดได้ใช้ชีวิตละเอาละค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบหวังว่าจะ
เป็น ปั้น เจม ไม่ หา
enjoy ซีรีส์นี้ไว้เจอกันในซีรีส์ต่อๆไปเร็วนี้นะคะ See you ค่ะบ๊ายบาย
Don't know if you know this too. I'd rather be right here with you. Nothing else matters right now. It's just you and me, boy. 이대로 멈췄으면 좋겠어 둘이. Don't take your eyes off me, baby. You're the one that I need. 솔직히 말해볼게.